คาเมนไรเดอร์ Zero Two จะมีสีที่ออกแบบมาเหมือนกับร่างแรก แต่ว่าชุดเกราะเนี่ยเป็นคนละร่างนะซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าทำไมเอามาชุดแบบสีร่างแรกแต่ที่จริงเนี่ยข้างในคนละชุดกันเลยสำหรับตัวของชุดเกราะซึ่งคนใช้มีถึง 2 คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฮิเดนฮารุโตะแล้วก็ตัวของน้องอีสุนางเอกของเรื่อง และจุดเด่นของคาเมนไรเดอร์ Zero Two นั่นก็คือการต่อสู้ที่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ตามหลากหลายสถานการณ์ทำให้การต่อสู้เนี่ยมันเร็วกันมากๆบวกกับความเร็วสูงของชุดของคาเมนไรเดอร์ Zero Two ทำให้การต่อสู้ที่กระฉับกระเฉงต่อสู้อย่างโคตรไว และวิธีการแปลงร่างของคาเมนไรเดอร์ Zero Two จะใช้ตัวของ Zero Two Pro Light Key บวกกับตัวของฮิเดน Zero Two Driver ในการแปลงร่าง ซึ่งน้องอิสุของเราเนี่ยเป็นคนสร้างไอเทมทั้งสองนี้ในการแปลงร่างนั่นเอง และความสามารถของ Kamen Rider Zero Two นั่นคือการคำนวณการโจมตีของศัตรูได้หลากหลายรูปแบบภายใน 0.01 วินาทีทำให้การต่อสู้ได้เปรียบกันอย่างเห็นได้ชัดคู่ต่อสู้ต่อสู้ยังไง จัดได้ทุกขบวนท่า และอีกอย่างหนึ่งนั่นคือความเร็วสูงของ Kamen Rider Zero Two เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว นึกว่า teleport แต่พี่แกเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนั่นเอง และอันสุดท้ายนั่นก็คือตัวของท่าไม้ตายกับตัวของ Zero Two Big Bang ท่าไม้ตาย Rider Kick ทำให้ตัวของ Zero Two สามารถจัดการต่อสู้ได้อย่างเฉียบพลันและรุนแรง และสเปคการกายภาพนะครับนั่นคือสูง 200 เซนติเมตรหนัก 102.1 กิโลกรัม พลังหมัด 62 ตัน พลังเตะ 120 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 200 เมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 0.2 วินาที Kamen Rider Cross Saber Kamen Rider Cross Saber จะเป็นร่างที่ย้อมมาจากร่างแรกที่ทีมงานเอาสีฟ้ากับสีละอองดาวเนี่ยมา paint สีในชุดของร่างแรกทำให้เป็นร่างสุดยอด ซึ่งตัวของ Cross Saber โอ้โห พลังดาบเนี่ยเรียกว่าจัดจ้านเพราะว่าใช้พลังดาบได้ทุกรูปแบบในซีรีส์เซเบอร์และตัวของ Cross Saber ก็จะมีร่างย่อยอีกไม่ว่าจะเป็นตัวของ Crimson Saber และตัวของ Featuring Saber ซึ่งตัวของร่างสุดยอดปกติจะมีอยู่ร่างเดียวเรียกว่า Cross Saber นี่โอ้โห มีพลังดาบที่เยอะและร่างย่อยที่เรียกว่าเยอะแยะมากมาย และตัววิธีการแปลงร่างนั่นก็คือตัวของ Brave Dragon Wonder Right Book บวกกับตัวของ Hakoken Cross Saber ซึ่งจะได้ดาบตัวของ Hakoken Cross Saber เนี่ยต้องเอานักดาบมาอยู่รวมกันและใจเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียวกันถึงสามารถจะใช้ดาบเล่มนี้กันได้ซึ่งดาบเล่มนี้ต้องใส่ตัวของ Second Source Driver กันด้วยฮะถึงจะแปลงร่างได้ และพลังความสามารถนะกับตัวของ Cross Saber นั่นคือการใช้พลังดาบหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นดาบรุ่นพี่ดาบตัวเองใช้ได้ตั้งแต่ท่าปกติยันท่าไม้ตายแหมใช้ท่าของคนอื่นได้เนี่ยมันเจ๋งจริงๆ และอย่างนึงคือการม่านพลังฮะสามารถใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ในการกั้นพลังของศัตรูได้ และอย่างหนึ่งก็คือการลำดาบทำให้สภาพบ้านเมืองเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้แม่ดาบนี้นี่มันเยี่ยมจริง ๆ และตัวของท่าไม้ตายนั่นคือการใช้ท่าไม้ตาย Rider Kick และตัวของการใช้คลื่นพลังดาบอะไรต่างๆทำให้ตัวของฮาโกเคน Cross Saber โอ้โหแม่มันสารพัดประโยชน์จริงๆ แล้วเรามาดูตัวของศักยภาพตัวของร่างนี้ฮะนั่นคือสูง 223 เซนติเมตรหนักอยู่ที่ 98.5 กิโลกรัมพลังหมัดอยู่ที่ 64.7 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 110.8 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 117.8 เมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 0.6 วินาทีคาเมนไรเดอร์ Ultimate Revice กับคาเมนไรเดอร์ Ultimate White ซึ่งในร่างสุดยอดนี้ โอ้โห ดีไซน์นี่ออกมานี่เหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่ามีผู้ใช้ถึง 2 คน ซึ่งวิธีการแปลงร่างนะครับ ก็จะใช้ตัวของ g i f f e r e x เนี่ย White Stamp บวกกับตัวของ Revice Driver ในการแปลงร่าง ซึ่งตัวของ Revice Driver เนี่ยจะมีถึง 2 อันนะฮะ และ g i f f e r e x นี่ก็จะแบ่งกันคนละข้างในการแปลงร่างเป็นร่างทั้ง 2 อันนี้นั่นเอง ซึ่งความสามารถเสกตัวเองให้เป็นร่างโคลนนี่ทำให้ตัวของการต่อสู้นี่เรียกว่าได้เปรียบกันเป็นอย่างมาก การสื่อสารระหว่างอีกคนกับอีกคนต้องใช้ combo ในการสื่อสารอันนี้นี่รวมใจกันเป็นหนึ่งคุยกันได้ต่อสู้กันได้ และอย่างหนึ่งก็คือพลังแม่เหล็กในการโจมตีทำให้การโจมตีของร่างทั้ง 2 อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าร้ายกาจกันเป็นอย่างมาก และท่าไม้ตายของ Ultimate Revice กับตัวของไว้นั่นก็คือการใช้หมัด Rider Punch นะฮะทำให้ศัตรูโดนหมัดอันนี้เข้าไปโดนสนามพลังแม่เหล็กทำให้คู่ต่อสู้ตายห่ากันอย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนั่นคือตัวของ Magnet Repulsion and Athena Combo ซึ่งจะกลายเป็นการ combo ระหว่างตัวของไวกับรีไวที่ประสานพลังแม่เหล็กทำให้การโจมตีเป็นแบบดึงศัตรูไปมาทั้งผลักและดูดทำให้ตัวของศัตรูนี่ไม่สามารถโจมตีได้และตายไปเอง อันต่อมานั่นคือ Sparking Hole Attack นั่นคือการสร้างพายุหมุนที่ยกตัวศัตรูขึ้นมา แล้วก็ทำการโจมตีกลางอากาศ โอ้โหเรียกว่ามันเท่มาก และตัวของ Giffer Fang Crash นั่นคือการสร้างฟันแหลมขึ้นมาทั้งสองคนนี่กัดศัตรูด้วยตัวของพลังอันนี้ และอีกอันหนึ่งนั่นคือการเปลี่ยนตัวของไวส์เป็นลูกบอลฮะทำการโจมตีแบบลูกบอลกลางอากาศทำให้ตัวของลูกบอลพลังแม่เหล็กโจมตีใส่ศัตรูได้อย่างสุดมัน แล้วสเปคการกายภาพนะครับนั่นคือตัวของ Ultimate Revice จะเป็นสูง 202.3 เซนติเมตรหนักอยู่ที่ 105 กิโลกรัม พลังหมัดอยู่ที่ 83.7 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 308.1 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 270.7 เมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 0.8 วินาทีและสเปคกายภาพของ Ultimate White นะฮะสูงอยู่ที่ 201 เซนติเมตรหนักอยู่ที่ 103.6 กิโลกรัม พลังหมัดอยู่ที่ 81.6 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 287 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 284.2 เมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 0.7 วินาที คาเมนไรเดอร์กีสนะซึ่งร่างนี้จะมีดีไซน์ที่มาจากจิ้งจอกเก้าหางนะฮะ และชุดนี้ก็จะเป็นสีขาวราวกับเทพเจ้าในญี่ปุ่นกันเลย ซึ่งชุดออกมาเนี่ยโอ้โหหลายคนชอบมากนะฮะ เพราะว่าแหมดีไซน์มันดีและพลังนี่แม่งอย่างกับเทพเจ้ากันจริงๆ ซึ่งวิธีการแปลงร่างนะครับ ก็จะใช้ตัวของ Design Driver ในการแปลงร่าง บวกกับ Boost Marker 9ที่แยกออกมาเป็น 2 ชิ้นนะเสียบด้านข้างแล้วก็กดแปลงร่างกันได้เลยแหมไอเทมแปลงร่างนี่ผมชอบมาก และตัวของพลัง God of Genesis Power ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงนะฮะคือตึกที่มันพังเนี่ยสามารถให้กลับมาฟื้นคืนกันได้ สามารถก่อสร้างอะไรก็ได้แม่เรียกว่ามันเจ๋งจริงๆ สามารถสร้างพลังหลุมดำได้ แม่งพลังเนี่ยโอ้โห พระเจ้าโคตรๆและพลังจิ้งจอกเก้าหางของกีสก็คือการใช้หางในการควบคุมการต่อสู้ทั้งจับทั้งรัดทั้งยืดหดขยายสามารถใช้ได้ทุกเวลาโอ้โหแม่งมันเยี่ยมจริงๆและตัวของ Dynamite Boost Time สามารถเร่งความเร็วได้ชั่วขณะหนึ่งได้แม่เป็นอะไรที่สุดยอดกันจริงๆและตัวของท่าไม้ตายฮะกับตัวของ Boost 9 Victory ฮะการใช้ท่า Rider Kick ใส่ศัตรูนะซึ่งศัตรูอยู่ไหนโดนท่า Rider Kick ตายหากันอย่างแน่นอนและอีกอันนึงก็คือท่าไม้ตายอาวุธ Geese Buster BQ9 คือการใช้ทั้งดาบฟันศัตรูฮะสามารถปล่อยพลังขึ้นพลังออกมาได้และตัวของการยิงศัตรูสามารถยิงศัตรูตรงไหนก็ได้แหมพลังท่าไม้ตายเนี่ยเรียกว่าสุดยอดกันเป็นอย่างมากและตัวของสเปคค่าพลังทางกายภาพของกิสไนนะฮะนั่นก็คือสูง209เซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 119.9 กิโลกรัมพลังหมัดอยู่ที่ 69.9 ตันพลังเตะอยู่ที่ 149.9 ตันกระโดดสูงอยู่ที่ 169.9 เมตรและความเร็วสูงสุดอยู่ที่100 เมตรใน 0.9 วินาทีคาเมนไรเดอร์เรนโบว์ก็ชาร์จจะเป็นร่างสุดยอดที่มีร่างเป็นสายรุ้งนะฮะแต่ว่าชุดนี้จะออกมาแบบสีน้ำเงินซึ่งพลังของกี้แกจะมีความหลากหลายกันเป็นอย่างมากพอใช้พลังของเราเคมิการ์ดเนี่ยเยอะมากแล้ววิธีการแปลงร่างนั่นก็คือตัวของ God Charge Driver ฮะบวกกับตัวของนิติกรที่มีชีวิตบวกกับตัวของนิติกรไรเคมิการ์ดในการแปลงร่างเอาตัวของนิติกรเสียบเข้าไปแปลงร่างได้ทันทีและพลังความสามารถของเรนโบว์ก็ชาร์จจัดว่าแม่เป็นร่างที่มีพลังเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวของเราก็ชาร์จบาร์เทอร์ที่สามารถ summon ออกมาได้หลากหลายรูปแบบทั้งตัวที่เป็นสูตร actor หรือรูปแบบต่างๆมาได้ทั้งหมดและสามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วยโอ้โหแม่ summon ออกมานี่โคตรเอาเปรียบกันเลยและอย่างหนึ่งของเรนโบว์ก็ชาร์จนั่นก็คือการแปรธาตุนะฮะซึ่งร่างนี้สามารถแปรธาตุได้ทุกรูปแบบโอ้โหร่างอื่นนี่ไม่ทำนะร่างนี้สามารถทำได้และเข็มขัดของพี่แกสามารถพ่นไฟได้แม่ผมชอบมากนะเข็มขัดเนี่ยเป็นตัวช่วยกันเลยและตัวของท่าไม้ตายฮะอย่างตัวของ God Charge Rainbow Fiver นั่นก็คือการใช้ท่า Rider Kick ที่ออกมาเป็นสายรุ้งแม่เรียกว่าท่า Rider Kick ที่สร้างสรรค์ท่าตัวของ God Charge Brother Combo สามารถใช้พลังท่าไม้ตายรวมกับตัวของ God Charge Brother กันได้และตัวของท่าอาวุธนะฮะในการยิงปืนออกมาหรือตัวของ God Charge Tornado สามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วดูสเปคความสามารถของร่าง Rainbow God Charge นะนั่นคือความสูงอยู่ที่ 204.1 เซนติเมตรหนักอยู่ที่ 101 กิโลกรัมพลังต่อยอยู่ที่ 82 ตันพลังเตะอยู่ที่ 100 ตันแล้วก็โดดสูงอยู่ที่ 172 เมตรและความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 1 วินาทีตัวของ Kamen Rider กาบุ Master Mode 1ใน 2 ร่างสุดยอดของมาสไรเดอร์กาบุที่มีความโดดเด่นทางด้านของความเร็วความคล่องแคล่วและการต่อสู้ที่ใช้ทักษะสูงซึ่งสีชุดจะเป็นสี ม่วงกันนั่นเองและออกแบบมาเนี่ยโอ้โหมันน่ากินซะเหลือเกินและตัวของอุปกรณ์ในการแปลงร่างนั่นคือตัวของโกจิพอตใส่ตัวของเฮนชินเบลกาบุในการแปลงร่างนั่นเองซึ่งพลังความสามารถนั่นคือสามารถใช้การโจมตีความเร็วสูงดุจสายฟ้าสีรุ้งในการโจมตีซึ่งออกแบบมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าขาเนี่ยต้องใช้กรงเล็บในการเบรกแล้วก็ทำให้ลำตัวเนี่ยต่อสู้ด้วยความเร็วสูงกันเป็นอย่างมากซึ่งสายฟ้าออกมาเนี่ยมันสีสวยกันนะแล้วก็ในร่างนี้เนี่ยสามารถใช้ดาบปืนในร่าง upgrade form อะไรกันได้ทั้งปืนช็อกโกแลตดาบมันฝรั่งโอ้ถือว่าความคิดสร้างสรรค์ดีมากและอีกอย่างนึงคือสามารถเปลี่ยนเป็นตัวของ Over Mode ในการต่อสู้ได้แม่ทั้งเร็วทั้งโจมตีแรงสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เหมือนกันศัตรูเนี่ยมันจะสู้กันยังไงและตัวของท่าไม่ตายนะก็จะมีอยู่ประมาณ2อย่างนั่นคือตัวของ Bottle Beat Slash ซึ่งสามารถเสกขวดออกมาทำให้เป็นแพลตฟอร์มในการต่อสู้สามารถเด้งไปเด้งมาจากการโจมตีศัตรูและท่า Rider Kick นั่นคือสามารถเสกขาให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็โจมตีด้วยท่า Rider Kick ทำให้ศัตรูนี่สามารถตายได้เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของสเปคทางกายภาพสูง 198.8 เซนติเมตรหนักอยู่ที่ 84.5 กิโลกรัมพลังหมัดอยู่ที่ 5.1 ตันพลังเตะอยู่ที่ 7.8 ตันกระโดดสูงอยู่ที่ 9.1 เมตรและความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 4.8 วินาที Over Mode 1ใน 2 พลังร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์กาบุซึ่งร่างนี้จะมีโทนสีที่ร้อนแรงทั้งสีส้มสีเหลืองและสีม่วงที่ผสมกันได้อย่างลงตัวและจุดเด่นที่เป็นร่างนี้นั่นก็คือการใช้พลังโจมตีด้วยหมัดที่มีพลังที่สูงที่สุดในบรรดาร่างของกาบุซึ่งตัวของการโจมตีจะมีพลังทำลายล้างที่สูงมากเพราะว่าพลังหมัดนี่ต่อยแต่ละทีเนี่ยสามารถทำลายล้างสิ่งรอบข้างกันอย่างรุนแรงและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวของเกราะที่สามารถดูดซับแรงกระแทกสามารถสะท้อนกลับได้ทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลแต่ร่างนี้ต้องแลกมากับความเชื่องช้าของเกราะเพราะว่าเนื่องจากพลังเนี่ยมันเยอะเกินไปทำให้การไหวเนี่ยมันช้าไปหน่อยวิธีการแปลงร่างของร่างนี้ฮะจะใช้ตัวของโกจิพอตอุปกรณ์ในการเก็บพลังงานของขนมโกจิโซซึ่งต้องเก็บตัวของโกจิโซให้ครบประมาณ100อันถึงจะสามารถแปลงร่างร่างนี้ได้ซึ่งในเนื้อเรื่องนางเอกของเราฮะโยนโกจิพอตเปล่าๆออกมาฮะแต่ว่าข้างในไม่มีโกจิโซทำให้ตัวของโกจิโซของเราเนี่ยรวบรวมใส่โกจิพอตทำให้พระเอกของเราเนี่ยแปลงร่างเป็นร่างร่างนี้ได้ซึ่งใช้คู่กับตัวของเฮนชินเบลกาบุพอแปลงร่างเสร็จก็สามารถแปลงร่างเป็น Over Mode ได้ความสามารถของ Over Mode ก็จะเป็นตัวของพลังหมัดล้วนๆว่าจะเป็นตัวของ Over Smash พลังหมัดที่สามารถปล่อยพลังในคลื่นพลังหมัดอะไรกันได้และตัวของ Over Finish ท่าจัดการศัตรูที่ใช้พลังหมัดบวกกับคลื่นพลังสามารถจัดการศัตรูเป็นท่าพิฆาตของร่างนี้ตัวของศักยภาพของร่างนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของความสูงอยู่ที่ 198.8 เซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 112.2 กิโลกรัมพลังหมัดอยู่ที่ 10 ตันพลังเตะอยู่ที่ 8.1 ตันพลังกระโดดอยู่ที่ 2 เมตรและความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 9.8 วินาที